ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HA AutoReviews ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รีวิวแบบละเอียดและการอัปเดตวงการยานยนต์จากทั่วโลก หากคุณรักรถและชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาดีหาดีจากเราตลอดเวลา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอคอยอย่าง Toyota Camry ปี 2026 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในซีดานที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาล การมาถึงของโฉมใหม่นี้ไม่เพียงแต่ยกระดับภาพลักษณ์ของรถซีดานเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าที่จะพัฒนารถยนต์ให้ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความสบายและสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม Toyota Camry 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่ผู้ใช้ต้องการทั้งความโดดเด่นและความคุ้มค่า ภายนอกมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย สปอร์ตและมีความหรูหราไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูดุดันฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายชัดเจนช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมที่มีการจัดเรียงลวดลายใหม่ให้ดูแข็งแกร่งขึ้น ตัวรถมีมิติกว้างขึ้นและเตี้ยลงเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและการยึดเกาะถนน ในด้านภายใน Toyota Camry 2026 ยังคงยกมาตรฐานความหรูหราและความสะดวกสบายขึ้นไปอีกขั้น ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือวัสดุสังเคราะห์ระดับพรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบปรับไฟฟ้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ที่มอบประสบการณ์เสียงชัดเจนเต็มอารมณ์ แผงหน้าปัดดิจิทัลปรับแต่งได้ตามความชอบ เพิ่มความล้ำสมัยให้กับห้องโดยสาร อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือระบบควบคุมสภาพอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระ 3 โซน ทำให้ผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้หลายโหมดเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ในด้านสมรรถนะ Toyota Camry 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์หลายตัวเลือก เริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม เครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันล่าสุดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้สมดุลทั้งพลังและความประหยัด และมีข่าวลือว่ารุ่นท็อปอาจมีการเปิดตัวเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตรที่เน้นสมรรถนะเพื่อคนรักความแรง ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งการเร่งและการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล รวมถึงมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport ผู้ขับสามารถเลือกใช้ตามสภาพถนนหรือสไตล์การขับของตัวเอง ระบบช่วงล่างถูกปรับให้เกาะถนนได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในโค้งความนุ่มนวลและความมั่นใจยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Camry เมื่อพูดถึงความปลอดภัย Toyota Camry 2026 ยังคงให้ความสำคัญสูงสุดรุ่นนี้มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมไปถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ Camry รุ่นใหม่นี้ยังมีการเพิ่มเทคโนโลยีเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้น ผู้ขับสามารถใช้คำสั่งเสียงควบคุมระบบนำทาง เพลงหรือการโทรศัพท์ได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน อีกทั้งยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ นอกจากนี้โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยการพัฒนาเครื่องยนต์ให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนน้อยลง รวมถึงการใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วนในห้องโดยสาร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่สะท้อนถึงความยั่งยืนในอนาคต โดยรวมแล้ว Toyota Camry 2026 ถือเป็นรถซีดานที่รวมทุกอย่างไว้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยหรูความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ใครที่กำลังมองหารถซีดานที่คุ้มค่าและมีความพรีเมียม นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับรีวิว Toyota Camry 2026 จากช่อง HA AutoReviews ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณเสมอ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า